สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเกี่ยวกับเรื่อง กรรม ทุกคนคิดว่ากรรมคืออะไรคะ ถ้าหลายคนคิดว่ากรรมคือกายวาจาใจ ถูกต้องไหมคะ หลายคนคิดว่าอะไรจะถูกต้องไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว แต่จริงๆแล้วพระพุทธองค์ตรัสว่ากรรมคือเจตนา กรรมสำเร็จด้วยเจตนา กรรมอะไรที่ไม่มีเจตนา ไม่มี เพราะทุกคนเมื่อเจตนาแล้วย่อมกระทำด้วยกายวาจาใจ ซึ่งปุ๋ยเคยได้อ่าน เอ่อ ในพระสูตรที่พระพุทธองค์เนี่ยตรัสเอาไว้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบให้เห็นภาพเรื่องนี้นะคะ จะขอยกเอามาพูดเท่าที่จำได้นะคะ แล้วก็ขอกล่าวไว้ตรงนี้เลยว่าอาจจะผิดหรือถูกบ้างท่านใดที่รู้ หรือท่านใดที่ไปสามารถหาอ่านได้เต็มๆได้ หรือว่าเจอบทความเต็มๆได้ก็มาแบ่งปันลิงก์กันได้นะคะ ท่านเนี่ยเปรียบเทียบกับเหตุการณ์สองเหตุการณ์ค่ะ หนึ่งคือโจรกลุ่มหนึ่งที่เตรียมตัวกำลังจะไปปล้นหมู่บ้าน จะไปปล้นทั้งหมู่บ้านนะคะ กับกรณีที่สอง ผู้มีฤทธิ์ทางใจมาก ดำริว่าเราจักเผาเมืองนี้ให้ราบคาบเสียประเดี๋ยวนี้ อาจจะมีคลาดเคลื่อนบ้างนะคะ แต่ว่าก็สามารถเปรียบเทียบได้เห็นภาพอยู่เนาะ ทุกคนเห็นไหมคะว่าโจรเนี่ยต่อให้ชั่วร้าย ถึงเขาจะไปปล้นทั้งหมู่บ้านนี้ มันต้องใช้ระยะเวลาถูกไหมคะ และความเสียหาย เมื่อเปรียบเทียบกับผู้มีฤทธิ์ทางใจ เพียงแค่คิดว่าเราจะเผาเมืองนี้ให้ราบคาบเสีย ผู้ที่มีฤทธิ์มากทางใจ สามารถเผาเมืองนั้นให้ราบคาบได้เดี๋ยวนั้นทันที เพราะฉะนั้นนะคะ ระวังความคิดของคุณให้ดีค่ะ เพราะความคิดเจตนาของคุณคือกรรม กรรมที่ดีเริ่มต้นที่ความคิดค่ะ